สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวภัทราวดี เบี้ยขาว เป็นนักศึกษาปีที่หนึ่ง มาสังเกตการสอนโรงเรียนวัดก้างปลา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
สำหรับในตำนานตรงนี้นะครับ อีกครั้งของพระเจ้าอาโศกมหาราชครับนะครับ ท่านก็ได้สร้างนะครับเจดีย์ให้ครบ
ในตลอดสิบวันที่ผ่านมา โรงเรียนแห่งนี้มักทำให้ฉันประทับใจในทุกๆวัน เหมือนมีสิ่งต่างๆพุ่งเข้ามาชน การทำความเข้าใจหลายๆสิ่งที่ไม่เคยมองผ่านมุมมองนี้ จากการเป็นเด็กนักเรียนสู่การเป็นครู เป็นอะไรที่แปลกอยู่เหมือนกัน ศิลปะเป็นวิชาที่เด็กๆมักชอบโดยพื้นฐานอยู่แล้ว จึงทำให้เด็กๆอยากเรียนรู้มัน แต่จะทำอย่างไรให้เด็กๆเรียนรู้ไปกับมันโดยที่ไม่น่าเบื่อ และสนุก การเรียนรู้นอกห้องเรียน การนำวัสดุต่างๆในท้องถิ่นมาสร้างผลงาน และที่สำคัญ การให้กำลังใจและหาอะไรใหม่ๆมาเพิ่มเติมในการเรียนอยู่เสมอ และขอขอบคุณโรงเรียนแห่งนี้ ทั้งครูและนักเรียน ต่างพากันทำให้พื้นที่แห่งนี้น่าประทับใจสำหรับนักศึกษาคนนี้เลยทีเดียว แต่เมื่อเวลาได้ผ่านไปก็ได้เวลาโบกมือลา
มองไปไกลที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล อยากจะไปไปให้ถึงครึ่งทางแสงเธอ ดวงดาราเหมือนไม่มีวันจะพบเจอ อยากให้เธอส่องแสงลงมาพื้นดิน มองจันทราเมื่อเวลามันกลบแสงดาว กลัวทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหิน กลัวดวงดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน และก้อนหินอย่างฉันคงไม่สวยงาม อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส